สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะมานี่หันมากุสุมานค่ะ มาตอนเย็นวันนี้นะ แม่เพียวก็เปิดประตูเองค่ะเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะคะนี่ เปิดเอง พี่เปิดขนาดกับท่านผู้ชมบ่เคยมีประตูแบบนี้ก็เลยเปิดบ่เป็น ทางไม้ทางหยางกระสอด จักสิดันไปทางใด นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ อยู่กุสุมานเด้อมันนี่เด้อ บางทีไม่แน่อาจจะนอนอยู่นี่เลย เพราะว่ายันกลับมืดค่ำกลับตอนเช้าวันค่ะ มาในเมืองค่ะมานี่เห็น นี่บรรยากาศนะคะนี่ บรรยากาศกุสุมานบ้านเฮาค่ะนี่ก็เป็นบ้านไอ้หมู่แม่เพียวค่ะ หมู่แต่สมัยเรียนด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เฮือนเขาติดถนนค่ะเฮือนเขาเจริญค่ะอยู่ในตัวเมืองอำเภอค่ะตัวในตัวอำเภอ อยู่ในตัวอำเภอนะคะบ้านเขานะ โอ้ ควายกันให้เบิ่งดู เดินไปดูควายก่อนค่ะควายเมบน้ำ ควายเมบน้ำควายเมบน้ำโอ้ยปานจระเข้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ปานจระเข้ ตื่นไม่เพียวเลยนี่เนาะเบิ่งอยู่นี่อ๋อ ปานจระเข้ค่ะเบิ่งน้ำเนี่ย โอ้จนเลื่อมค่ะท่านผู้ชม มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะนี่ โอ้ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะเบิ่งตาเพิ่นนะ วิธีของไอ้ควายเวลาไอ้นอนค่ะ เพิ่นต้องเมบน้ำค่ะเพราะว่าไอ้เพิ่นนอนเมบกันนี่แมงกันแมลงค่ะตอนคืนนะยุงเยอะค่ะยุงแล้วก็แมลง ต้องไอ้ก่อไฟเพิ่นค่ะก่อไฟ ก่อไฟเพิ่นนอนแล้วก็บางคนกะ บ่ได้ก่อเขาก็ติดไอ้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่ไล่ยุงนะคะแต่มันก็บ่ได้ผลนะคะท่านผู้ชม ไม่มีประโยชน์ค่ะแม่เพียวติดแล้ว ยุงบ่ได้ย่านเลยค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ย่านเลยบางนี้ โอ้เห็นแต่หน่วยตา ถ้าอยู่ใกล้นะมันก็ซิดน้ำใส่ได้นี่เนาะ อ๋อ นอนมีความสุขขนาด วิถีชีวิตบ้านเฮาค่ะ โอ้ยเหม็นน้อง เหม็นน้องเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นนี่ เอาหางไอ้ ฟิตน้ำใส่หลังแล้วเหม็นค่ะ เหม็น น้ำเยี่ยวน้ำอันนั้นเพิ่นค่ะ น้ำเยี่ยวน้ำขี้เพิ่น นะคะตัวนั้นก็อยากอาบ เพิ่นผูกอาบไปสองตัวป้าเบิ่งไก่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไก่นะ เบิ่งไก่ค่ะ ไก่ขึ้นนอน ข้างบน ต้องระวังรถนะคะเพราะว่ารถเยอะค่ะท่านผู้ชม รถเยอะ บ้านติดในตัวเมืองนี่นะคะ บ้านขึ้นเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ บ้านไม้สองชั้น เจ้าของเพื่อนก็ไม่อยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ไปใส่ปุ๋ยโอ้รถแล่นไวขนาด รถแล่นไวค่ะ ต้องระวัง จะไม่เพียวข้ามก่อนนะคะข้ามก่อนข้ามก่อนอันนี้ไปในตัวอำเภอนะคะนี่ ในตัวอำเภอค่ะนี่ เข้าในตลาดเข้าเซเว่นค่ะเส้นนี้นะ โอ้ทางนี้เขาก็ดำนานะคะ โอ้ดำนาใหม่ๆแล้วค่ะเพิ่งดำนะคะเนี่ย บ้านในตัวอำเภอเขาก็ยังดำนาเด้อนี่ นี่ค่ะ เพื่อนสาวแม่เพียวมาแล้วเนี่ย แบตัวก็มุดลั่วเนาะ โอ้รถ โอ้แบแบตัวก็มุดลั่วไป ที่ใดจะคอยจุงดปืนตรงเลยมันนะงดทางลวงทางรัวตก มาปันปึ๊ก ซานโบบกันดงแบะไปแบะก็มาอดเนาะ นี่ค่ะเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เบิ่งนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะนี่เบิ่งเนี่ย ม่วงหาวมะนาวโหค่ะลูกเต็มเลยค่ะเบิ่งเนี่ย โอ้ เต็มเลยค่ะเต็มเลยเบิ่งเนี่ย กินส้มด้วยเนาะ ดกขนาดเลยค่ะท่านผู้ชมดกขนาดเลย เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเต็มหมด เออเบิ่งนี่ค่ะ เต็มเลย วันนี้มาเที่ยวกุสมานค่ะมาเที่ยวกุสมาน มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะเนี่ยเต็มต้นเลย ลูกดำๆน่าจะแก่จัดค่ะลูกดำๆนะ โอ้ โอ้นี่ค่ะ
เปิดตู้เย็นไปอย่างเย็นเริ่มดื้อ
กล้วยเนี่ยล่ะ กล้วยเฝ้าบ้านกล้วยเฝ้าบ้านอุ้ยกล้วยเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านบางนี่ อ้าวอ้าว หยอกกันขนาดเลย ไปใส่พี่กุล
เนื้อย่าง
กว่าทางหลวงตกทางรัวตกปึ้มตกบปัน หลวงกว่าตก
บอกกับมูไปเพื่อนเลยวะ
ฮะ
จะบอกกับมูไปเพื่อนเลยวะ
งงกว่าตกนะไงเองกู
ไปกับมูไปกูเซ่กูเซ่พอเข้าเพื่อนทางคุณเลยเด้อไปมูติดรัดไหนหรอบอก
แบงก็เจอไปไม่ต้องยูเจปั๊มเด้อไปกูก็ยูเจปั๊มแล้วกูก็ดิ่งกูก็ตกบ่ เอาอียูนไปเอ็นตัวเองตัวจะเรียกฮะ แม่โตแม่นอันตัวตะเลงเลยจักโต อัน อันเปาะตอนมาเอาไปเถอะวะ
ยากบอก
โอ้ มีไปต่อจะเรียกกี่ แม่เพรียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ